ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิณ pinnypin กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ค่ะพิณมาทำคลิป unbox นะคะ แล้วก็ haul แล้วก็ try on นะคะ สินค้านะคะที่ซื้อกันในช่วงนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้ซื้อของเยอะมากๆเลย เพราะว่าอยู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ล็อกดาวน์แต่ว่าตอนนี้ก็คือคลายล็อกแล้วก็เลยมีแบบว่าไปช้อปปิ้งกรุบกริบข้างนอกบ้างนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีอยู่ตรงหน้าเราที่เป็นกล่องอะเป็นของอะมีอยู่ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นถุงเนาะ เป็นถุงพัสดุด้วยอีก 2 อันนี้คือไปซื้อที่ห้างนะคะ ในคลิปที่ไป Walk One Day ที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็มี <laughs> เสื้อผ้าบางอย่างเนาะ ที่แบบว่าเรามีการแกะแล้วซักแล้วบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มจากอย่างแรกเลย เอาซองนี้ก่อนละกัน ซองนี้ มาจากจีนนะคะทุกคน มันน่าจะเป็นพวกแบบสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบ คือใครเป็นสายนี้ก็น่าจะชอบเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรยังไง ไม่เคยสั่งจากร้านนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าแบบ จะตรงปกหรือเปล่า นะคะ ของจากจีนต้องทำใจนิดนึงเนาะ มันจะต้องแบบ รอนานนิดนึงนะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์มั้งชิ้นนี้อ้าวโห แทมแทมนี่ค่ะทุกคน นี่ อู้ ว้าว น่ารักอยู่นะ มันจะเป็นแบบนี่ทุกคนเห็นไหม เป็นสติกเกอร์แบบนี้ เป็นลายแบบว่าลายหินอ่อนมินิมอลต่างๆ มีทั้งหมด 1 2 3 แผ่นด้วยกันนะ คิดว่ามันเป็นลายเดียวกันหมด แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นการ์ดลายดอกไม้นะ เป็นแบบดอกไม้ต่างๆ มันก็จะมีความแบบ cute ถึก นี่มันจะเป็นพวกแบบอย่างเงี้ยทุกคน เห็นปะ นี่น่ารักมากเลย เป็นแบบ อย่างนี้นะคะ สีใครที่แบบชอบแต่งดอกไม้จะต้องชอบแน่ๆเลย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย วิกล่องบุบไปหน่อย อ๋อ น้องเป็นงานเลื่อนแบบนี้ อ่ะ เฮ้ย น่ารักนะ เยอะด้วย เนี่ย ใครสายแบบ ชอบของแบบนี้จะต้องชอบแน่เลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ น่ารัก เฮ้ย ทุกคนไม่ใช่เล่นๆ ลายแบบ น่ารักอ่ะ มันจะเป็นแบบสติกเกอร์ลายแบบนี้ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ เฮ้ย ดี เฮ้ยทุกคน ประทับใจกว่าที่คริสนี่ น้องเป็นงานกระดาษนะอันเนี้ย แต่แบบลายน่ารักเวอร์นี่ มันจะเป็นพวกแบบลายนมลายโทนสีชมพูอะทุกคน นี่ อะไรอย่างนี้ทุกคนอ๋ออันนี้เป็นน้องสีฟ้า อ๋อเป็นน้อง Care Bear เป็นน้อง Care Bear ก็จะมีหลายๆสี นี่น้อง Care Bear นะคะเป็นสติกเกอร์แบบลาย Care Bear น่ารักมากเลยยูจิ เนี่ยใครสายชอบแต่งการ์ดแต่งสมุดไดอารี่จะต้อง ถูกใจกับสิ่งนี้นะ น้องน่ารักมากแล้วมี เยอะมากๆนะแนะนำร้านนี้เวอร์แต่ว่าข้อเสียอย่างที่พินบอกก็คือของจากจีนนะใช้เวลารอนิดนึงนะคะราคาแค่20 บาทเท่านั้นแต่ให้เยอะมาก เนี่ยทุกคนน่ารักมากให้ดูใกล้ๆดูดิ น่ารักมากเลย
อันนี้เป็นน้องไข่นะคะ แล้วก็มีแบบน้องแชมพูสีชมพู อันนี้จะเป็นสีชมพูเนาะน่ารักมากมีโคล่าอะไรอย่างนี้
โอเคมาต่อกันที่ซองที่2นะคะทุกคนซึ่งอันนี้ก็มาจากจีนอีกแล้วนะคะ อ๋อเอ้ยร้านนี้ส่งเร็วนะเนี่ย อันนี้ก็คือของจากจีนนะ แต่ว่าร้านนี้ส่งเร็วมากเลยรู้สึกเหมือนเพิ่งสั่งไป นี่อันนี้ เป็นแบบที่ คือมัน <laughs> เป็นที่รองแก้วอะทุกคนที่แบบมันมินิมอลใช่ปะ แต่ที่ดมกลิ่นเพราะอะไรวะกลิ่นเชือกมากๆอันนี้น่ารักมากราคาก็ไม่แรงด้วยเอาไว้แบบลองกงลองแก้วลองถ้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ่ายแบบสวยๆสั่งมา2ไซส์2อัน2ไซส์2แบบ นี่มีอีกอันนึง ก็คือเป็นคนละลายกันนี่2ไซส์เลยมีไซส์ใหญ่นะที่แบบเหมือนเป็นเชือก กับอันนี้เหมือนเป็นแบบว่าเก้าอี้หวายอ่ะแล้วก็สั่งอีก2อย่างมาก็คือเป็นที่คาดผม2สีอุ่นนะคะซึ่งที่คาดผมอันเนี้ยถูกมากทุกคนคือ <laughs> โคตรจะคุ้มเลย ถูกมากภูมิใจนี่มันจะเป็นแบบสีฟ้าที่เขากำลังแบบว่าฮิตๆกันอะไรอย่างนี้ เกาหลีเกาใจ นะคะมี2สี สีฟ้ากับสีเหลืองเหลืองส้มตรงนี้มันจะเป็นแบบเบาะนุ่มๆอะไรเงี้ยแต่ก็ตามราคาเนาะอันนี้มันก็ดูแบบว่า ไม่ได้แข็งแรงมากอย่าแบบว่าอย่าบีบกว้างมากเดี๋ยวหักนะ9 บาทเท่านั้นทุกคนที่กล่องที่3กันดีกว่ากล่องนี้นะคะอันนี้คือแบบอยากได้มาก
มันเป็นร้าน beauty ฉันคิดว่ามันคือ อายแชโดว์
ใช่ เป็นอายแชโดว์2ตลับที่เราอยากได้มากนะคะทุกคน ก็คือเป็นอายแชโดว์ของ Rom and ND เขาแพ็คมาดีมาก
นะคะก็คือเราเห็นหลายคนช่วงนึงมันอื้ออึงมากแล้วก็รีวิวแบบว่ามีแต่คนอยากได้ใช่ไหมแล้วเราก็อยากได้มากแล้วก็ทำใจอยู่นานมันโผอยู่ไม่ยอมซื้อสักทีกดเอาไว้ใส่อยู่ในแบบตะกร้าแบบหลายเดือน 7.7 ก็แล้ว 8.8 ก็แล้วจนมา 99 เดือนนี้สุดท้ายก็เลยแบบไม่รอ 8.8 ไม่รอ 99 คือกดซื้อเลยเพราะว่าร้านนี้แบบขายถูกก็เลยกดมา2สีที่เหลือเนาะ
เพนแดงมินิมอลมาก สวยมาก น่าใช้มาก อยากดูเหมือนกัน เอาอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือสี 05 Shade and Shadow Garden นะคะ
น่าใช้มากอะทุกคน ใครที่เป็นแบบคนที่บ้าอายแชโดว์แบบ packaging เหมือนเราอะคือเราเป็นคนหนึ่งที่บ้า packaging มากๆ ถ้า packaging น่ารักเราจะแบบ เอาใจฉันไปเลย คือแบบอยากซื้ออะอยากซื้อก่อน เนี่ยทุกคน ดูดิ สวยปะเฮ้ยตื่นเต้นอะอุ้ย น่ารักอ้าวน้องไม่มีกระจกนะ เออ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาเพราะว่าสีสวยมาก น่าใช้มาก
แล้วก็อีกสีหนึ่ง ที่นี้คืออีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งเป็นสี 01 นะคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Pampas Garden เหรอ อุ๊ย อันนี้ก็สวยอีกแล้ว ดูดิ ตื่นเต้นวะ คือมันน่ารักมาก คืออยากได้มาก อยากได้มานานแล้ว ดูสิทุกคน น้องน่ารักอะอยากได้ ดีใจมากที่กดมาอ๋อ แต่อันเนี้ยมันเป็น glitter แบบ glitter เม็ดใหญ่ๆนะ อันเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู ดูแล้วจะเป็น glitter โอ้โห น้องเป็น glitter เม็ดที่แบบ เม็ดใหญ่มาก เนาะ โอ้โห
ตื่นเต้นเลยอยากใช้แล้วชอบอ่ะดีใจมากที่ตัดสินใจซื้อมาในที่สุดนะคะ หลังจากที่อดรนทนมานาน รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัดใจซื้อไม่ลงตัดใจซื้อไม่ได้ สุดท้ายก็กดมาแล้วสองสีเลย แล้วก็ชอบมาก โอเคค่ะทุกคนในส่วนของการที่ยังไม่แกะกล่องก็จะมีประมาณเท่านี้ แต่มันยังมีของที่พิณนะสั่งจาก Shopee แล้วพิณก็มีโอกาสแบบว่าแกะไปก่อนบ้างแล้วอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือเสื้อผ้าที่อยู่ตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูเลยว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
เริ่มจากเสื้อตัวนี้ก่อนนะคะ น้องเป็นเสื้อคาร์ดิแกนสีส้ม นุ่มนิ่มหนุบหนิบนะคะ มีความเกาหลีเกาใจมาก เป็นแบบกระดุมตรงกลางอย่างนี้ คือใส่ขึ้นมาตัวเนี้ยน่ารักมากๆ แบบนุ่มๆเผื่ออากาศหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงต่อกันที่ชุดนี้นะคะทุกคน ชุดนี้ก็คือแกะออกมายังไม่ได้ซักหรอกแต่ว่าแขวนเอาไว้นะ เพราะว่ากลัวซักและกลัวหดนะคะ อันนี้นะคะเป็นชุดจากร้าน Something Apparels นะคะ ก็คือ
ก็คือสั่งมาจาก Shopee นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดแบบสีดำง่ายๆเนาะคล้ายๆผ้าเหมือนยีนแต่ไม่ใช่ยีนเนาะผ้ามันจะแบบเด้งๆอ่ะบอกไม่ถูกแบบยืดๆหน่อยนะ ก็จะเป็นกระดุมชุดเนี้ย pattern สวยมาก เดี๋ยวลองใส่ให้ดูจะให้รู้ว่าชุดคือ pattern สวยมากๆจริงๆนะคะ กับชุดนี้คือชอบมากเลยอะคือใส่แล้วแบบความยาวก็พอดีไซส์หุ่นอะไรเงี้ยก็คือพอดีมาก แล้วก็ตอนที่พิมซื้ออ่ะมันเหลือสีดำตัวสุดท้ายแล้ว แล้วก็ลดราคาด้วยเหลือ 495 บาท คุ้มมากๆเลยนะคะชุดนี้
ต่อกันที่อีกร้านหนึ่งนะคะ ถูกมากๆและอยากแนะนำทุกคนมากเลย นั่นก็คือร้านนี้เนาะ
ได้มาทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน อุ้ยน่ารักมากและราคาถูกมากทุกคนคือแนะนำมากๆนะ
ชุดแรกก็คือเป็นเดรสนะคะ เดรสลายดอกสีน้ำเงินแบบนี้เลย เขาจะมี detail เป็นแบบว่า เหมือน smock ย่นๆตรงอกนิดนึงเนาะ แล้วก็จะผ่าข้างล่างนะคะ แต่ผ้าเขาก็จะไม่ได้หนามากเนาะ ผ้ามันจะเป็นแบบ ผ้าเลื่อมๆเงาๆอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่ใช่ผ้าที่แบบทุกคนเข้าใจ ไม่ใช่ผ้าชีฟอง ต่อมาก็เป็นเสื้อยืดสีฟ้า เขียนว่า I don't sleep นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ oversize หน่อยๆเนาะ แล้วคือผ้ามันก็จะเป็นแบบผ้ายืดๆเด้งๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ราคาประมาณแบบ 60 บาทเองอะทุกคน ถูกมาก ก็เลยกดสั่งมาเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดี แล้วลาย paint มันก็จะแบบเหมือนแบบการ์ตูนแบบก้อนเมฆอะไรอย่างงี้เนาะ สีขาวน้ำเงิน มีอีกชุดหนึ่งเป็นลายดอกสีขาว แลเป็นแบบคนดี คุณหนูผู้ดีเนาะ คอจะเป็นงานคอเหลี่ยมแบบนี้เนาะให้ดูลาย คือผ้าอันเนี้ยก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้ ผ้ามันจะเป็นแบบผ้าเส้นๆนะคะทุกคน มันไม่ได้เป็นผ้าชีฟองนะ ความยาวตัวนี้ก็ค่อนข้างยาวนะ ยาวประมาณแบบคลุมเข่ามานิดนึง ซึ่งเราอ่ะเป็นคนชอบใส่เดรสที่แบบคลุมเข่านิดนึง มันจะดูแบบเรียบร้อยหวานละมุน แล้วก็แบบว่าใส่ไปไหนแล้วดูแบบสุภาพอะไรเงี้ย ใส่ได้ทุกโอกาสเนาะ ตัวนี้ก็คือแบบไม่โป๊เรียบร้อยแล้วก็ดูสวยมาก ดูเกาหลีมากเลยอะก็สั่งมาจากร้านเดียวกันนี้นะคะ ก็คือเป็นเสื้อยืดสีขาวแบบนี้เลย เขียนว่า Gration เหรอ Gration เป็นลายน้องหมีนะคะ จริงๆอะตัวนี้มันจะแบบออกเทาๆนะคะ ลายที่เขาแต้มมาไว้มันจะเป็นแบบเทาๆ ฟ้าๆหม่นๆ เป็น oversize เหมือนกันสีขาว แล้วก็ผ้าดึงดึงดึงเด้งๆเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็นิ่มมาก
ต่อกันที่อีกหนึ่งร้านชื่อดังนะคะ นั่นก็คือร้านมาริเมนะคะพอดีช่วงนี้เขามีงานเซลล์อยู่ใช่ไหมเราก็เลยไปกดพวกแบบเสื้อผ้าเซลล์มาเลยนะคะ เพราะว่ามันมีไซส์เราอยู่พอดี
จะเป็นชุดเซตสีเขียวแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูของเขาเนาะ ก็คือแบบว่าเป็นกระโปรงกับเป็นเสื้อ เราลองชุดนี้แล้ว แล้วพบว่าสวย แล้วใส่แล้วพอดีตัวเดะเลย คือแบบน่ารักมากนะคะ ผ้าน้องจะเป็นผ้าแบบ ผ้าลินินเหรอ แต่เป็นผ้าที่สวย ผ้าสไตล์แบบผ้ามินิมอลอย่างเงี้ย แล้วก็อีกหนึ่งชุดที่น่ารักมาก นั่นก็คือชุดนี้เป็นชุดสีขาวเนาะ แล้วก็มีงานน้องเป็นงานแบบเว้าเอวอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านหลังเป็นซิปนะคะ ใส่ขึ้นมาแล้วสวยมาก โอเคค่ะ จบไปนะคะกับตะกร้า Shopee เนาะทีนี้เรามาถึง 2 ห่อใหญ่อันนี้เลยไฮไลท์ของเรานะ ซื้อจาก Matchbox นะคะ หลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์เรียบร้อยเนาะแล้วที่พินบอกว่าพินไปซื้อที่ เซ็นทรัลพระราม 2เนาะเพราะว่าใกล้บ้าน
ก็คือมีแต่ของน่ารักปุ๊กปิ๊กเต็มไปหมดคือของแบบ คือส่วนหนึ่งอะพินเชื่อว่าหลายๆคนอะพอล็อกดาวน์ใช่ไหมก็มีความแบบว่าอยากใช้เงิน อยากเดินซื้อแบบนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่พอไปถึงอะก็รู้สึกแบบละลานตาของหลายๆอย่างมาก มาดูกันเลยดีกว่าว่าพินได้อะไรมาจาก Matchbox บ้างวันนั้นก็คือช็อปหนักมากช็อปแบบเต็มที่จุกๆกันไปเลย
ใบนี้น่ารักมาก คือเห็นตั้งแต่เห็นใน IG ของแบบ Matchbox แล้วว่าคืออยากได้ นั่นก็คือน้องเป็นกระเป๋าแบบ น้องเป็นกระเป๋าโขน สีน้องจริงๆจะเป็นแบบสีส้ม สีส้มแบบแจ๋นๆน่ะนะคะ แต่ว่าในรูปเหมือนเป็นสีแดงเนาะ น้องราคาแค่ 129 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จากร้าน Fluffy Bag นะ ต่อกันที่กระเป๋าอีกหนึ่งเด้อ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าสีขาวที่เขาแบบว่า ฮิตถือกันนะคะ นี่รุ่นนี้เลย อันนี้จากแบรนด์ริยาแบรนด์นะคะ ในราคาแค่290 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ 290 บาทนะคะ น้องจะเป็นกระเป๋าที่เขาฮิตกันตอนนี้เนาะสาว IG ควรจะมีเนาะ เป็นกระเป๋าแบบนี้ทุกคน ก่อนเนี่ยคือทรงมันน่ารักมากเลย แล้วมันเป็นสีขาวอ่ะ คือพินอ่ะไม่มีกระเป๋าสีขาว พินรู้สึกว่าสีขาวแบบเนี้ย แล้วเป็นแบบหนังเรียบๆแบบเนี้ยมันจะ match กับลุคกับชุดอะได้หลายชุดอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยซื้อมาในราคา 290 บาทเท่านั้นคือคุ้มมากแบบ น้องน่ารักมากอะเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งที่เราแบบว่า ตกใจมาก เราไม่รู้มาก่อนว่าแบบทาง Matchbox อะค่ะเขาเริ่มมีเทียนหอมแล้วทุกคน ใครเป็นสาวกเทียนหอมอย่าพลาดเนาะ เราก็เลยไปซื้อน้องเทียนหอมคนนี้มาค่ะ จากแบรนด์นี้ชื่อว่า เป็นน้ำหอมเหรอ เป็ดน้ำหอม หรือเป็นน้ำหอมก็ไม่แน่ใจเนี่ย นะคะ โดยกลิ่นที่เราแบบว่าเราไปดมแล้วเราชอบอะเราก็ซื้อมาก็คือกลิ่นพีชนะคะ พอดีเราอะส่วนตัวเป็นคนชอบ <sighs> กลิ่นพีช หอมมากทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเครื่องละลายเทียนนะ ถ้าเกิดว่าจะทำ ถ้าเกิดจะใช้อะก็คือต้องจุดเท่านั้น ซึ่งก็มีแผนว่าอยากจะซื้ออีเครื่องละลายเทียน เขาเรียกอะไรนะ โคมที่แบบว่าวางเอาไว้ที่เขาฮิตๆกันอะ กลิ่นน้องจะแบบ ไม่ กลิ่นน้องจะมีความพีชผสมกับแบบวานิลาหรือผสมอะไรสักอย่าง ไม่ใช่แบบว่าพีชล้วนอะ กลิ่นเหมือนขนมเลยอะทุกคนนะคะ กระปุกนี้นะคะ 100 ml ราคา 170 บาททุกคน ถุงนี้ก็จะมีเสื้อผ้ากรุบกริบเนาะ เริ่มจากตัวแรกเป็นช่วงนี้เขาฮิตไหมพรมใช่ป่ะเราก็เลยแบบว่าซื้อเสื้อผ้าไหมพรมมา ตัวแรกนะคะก็คือคุณน้องคนนี้เลย ไปซื้อมาเหลือตัวสุดท้ายด้วย น้องจะเป็นงานแบบว่าเหมือนเสื้อแขนยาวคล้ายๆเหมือนไหมพรมบางๆไม่หนา แล้วก็มี detail แบบว่าตรงแขนอะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรพันๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนโชว์แขนนิดนึงเนาะสองข้างแบบนี้ อันนี้จากแบรนด์ PH. ทานาลินทันนาลินนะคะ ตัวนี้ นี่ป้ายแบรนด์เขา ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 320 บาท นะคะ ตัวนี้คือแบบว่าเราได้มาตัวสุดท้าย แล้วเราก็เช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรเราก็เลยเอามา เพราะเราแบบเรารู้สึกว่าตัวนี้น่ารักมากใส่ขึ้นมาแล้วจะต้องแบบ เกาหลีมาก ต้องคุณหนูมาก ต่อบอกแล้วว่าตอนนี้คืออินกับว่าเสื้อไหมพรมใช่ไหมก็เลยจะได้เสื้อไหมพรมมาอีกหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยมันเรียกร้องกลับบ้านกับเรามากๆเลยอะทุกคน น้องเป็นเสื้อไหมพรมแบบว่าขาวฟ้าแล้วเป็นลายดอกเดซี่น่ารักมาก เป็นงานแบบเหมือนกึ่งกึ่ง crop นะคะ อันนี้ เหมือนป้ายหลุดอะไม่แน่ใจว่า จากแบรนด์อะไรเอ่ยนะคะ แต่ว่าราคาไม่แรงแล้วก็น่ารักมากๆ ดูดิ ไปซื้อกัน ลองไปเดินเดินดูได้นะเผื่อจะมีที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ได้เสื้อไหมพรมมาอีกหนึ่งอีกแล้ว แต่ตัวนี้เป็นสีม่วงค่ะทุกคน แล้วก็เป็นคอแบบว่าคอวีอย่างนี้ แต่ตัวนี้จะหนา ตัวนี้จะหนานะ แต่ว่าสองตัวนี้บาง สองตัวนี้บางนะ แต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างหนา คิดว่าใส่กันหนาวได้เลยนะคะ ปลายแขนก็จะเป็นแบบว่าแขนจ้ำแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นคอปก ตัวนี้ จากแบรนด์ Minova Vintage นะคะ นี่ ราคา 290 บาทนะคะ Minova Vintage ก็คิดว่ามันน่ารักดี มีกระเป๋าด้วย มีกระเป๋าอยู่ตรงอกตรงนี้ น่ารัก คิดว่าถ้าใส่ขึ้นมามันจะแบบสุดจะคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครบ้านอยู่แถว Matchbox ก็ลองไปดูได้ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าจะเต็มอิ่มจุใจนะคะ แล้วก็ มี waiting list ของแต่ละคนบ้างไหมเอ่ย ว่าจะไปซื้ออะไรร้านไหน <laughs> ก็หวังว่าในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆหาร้านช้อปปิ้งหรือถ้าใครมีสไตล์ตรงกับพินอะไรอย่างนี้เนาะจะได้แบบว่ารู้ว่าอยากซื้อสินค้าเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรืออะไรยังไงตรงไหนเนาะก็จะได้ไปตามๆกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะแล้วก็ถ้าที่สำคัญถ้าอยากติดตามคลิปแบบไม่พลาดคลิปก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย